สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BJPPFishing นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการต่อสายช็อคลีดด้วยเงื่อน SC Knot นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการจะเป็นยังไง เริ่มแรกนะครับ ให้นำสาย PE นะครับ เข้ามาทบเข้าหากันนะครับ นี่นะฮะสักประมาณหนึ่งฟุตนะครับนะครับ แล้วให้เอาสายช็อคลีดนะครับ มาทาบข้างหลังสาย PE เป็นตัว X อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้นำสาย PE นะครับ พันรอบสายช็อคลีด หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ เจ็ดรอบ แปดรอบ เก้ารอบ สิบรอบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทำสักสิบห้ารอบนะครับ แล้วก็จับเอาไว้นะครับ จับเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นห่วงนะครับ แบบนี้นะครับ ทำให้มันเป็นห่วง แล้วนำสายช็อคลีดนะครับ มาเสียบเข้าไปในห่วงนะครับ นี่นะฮะนำสายช็อคลีดมาเสียบเข้าไปในห่วงนะครับ แล้วก็ดึง ดึงให้มันตึงๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ดึงสาย PE นะครับ ทั้งสองเส้นนะครับ ดึงให้มันรัดสายช็อคลีดนะครับ ดึงนะครับ ดึง พอมันรัดสายช็อคลีดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ดึงสาย PE สาย สายเมนนะครับ ให้มันแน่นนะครับ สายเมนให้แน่นนะครับ ปลายสาย PE บ้างนะครับ ดึงให้แน่นนะครับนะครับ เมื่อแน่นแล้วนะครับ ให้นำปลายสาย PE นะครับ นี่นะฮะ ให้นำปลายสาย PE นะครับ จับสาย PE กับสายช็อคลีด ไอ้ที่มันเป็นเมนไว้นะครับ แล้วนำปลายสาย PE นะครับ มาทำเป็นห่วงนะครับ ด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วผูกเป็นเงื่อนตายนะครับ แบบนี้นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อกี้เราทบด้านบนไปแล้วใช่ไหมครับ ให้ทำห่วงด้านล่างมั่งนะครับ แล้วเราก็ผูกเป็นเงื่อนตายนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนจบนะครับ ให้นำสายปลายสาย พี อี นะครับ มาทำเป็นห่วงนะครับ ให้นำปลายสาย พี อี มาทำเป็นห่วง ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็พันนะครับ หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ นะครับ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ สักเจ็ดรอบนะครับ เจ็ดรอบ จากนั้นนะครับ เราก็จับตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็นำห่วงนะครับ พันกลับไปนะครับ เจ็ดรอบเหมือนเดิม หนึ่งรอบนะครับ สองรอบนะครับ สามรอบ สามรอบแบบนี้นะครับ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ เจ็ดรอบนะครับ เจ็ดรอบ เมื่อครบเจ็ดรอบแล้วนะครับ ก็ให้เราดึงปลายสาย พี อี นะครับ ดึงปลายสาย พี อี แบบนี้นะครับ ให้มันรัดเข้ามานะครับ ให้มันรัดเข้ามาแบบนี้นะครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ มันก็จะรัดเข้ามาเป็นเงื่อนจบนะครับ เมื่อแน่นแล้วนะครับ ให้ตัดปลายสาย พี อี ออกนะครับ ไม่ต้องตัดให้กุดก็ได้นะครับ อืม ตัดให้เหลือไว้สักหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดสายช็อคลีดนะครับ สายช็อคลีดเนี่ย ตัดให้กุดเลย เพราะว่าเวลาตีมันจะได้ไม่สะดุดไกด์นะครับ ใช้กรรไกรตัดเล็บตัดนะครับ มันก็จะกุดแบบนี้เลยนะครับ โอเค สวยงามแข็งแรงนะครับ ลองดึงดู นี่แข็งแรงจริงนะครับ ลองดึงดูแข็งแรงจริงนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ